แต่ว่าแฟนคลับว่าอย่าลืมไปถามป้าหน่อยเด้อผู้พ้นบวนชาญ
ตะกรุดนั่นบ่
นาคราชตะกรุดใหญ่นั่น
ถูกอยู่ดอกแน่นอนอยู่ดอกเพราะว่าเมื่อคืนนี่ซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้นั่นแหมซื้อ87ไว้อั่นผัวฝันว่าเขาเหี่ยวหดขาหั่น
อืม อิหยังก็
ถูกบ่ ผัวอันฝันแฟนนั่นฝันว่า เขาเหี่ยวหดขาคนละอันป้าก็เลยถามว่าถืออันถือเจ้าบ่ถือเพิ่นว่า
โอ้เขาเหี่ยวหดขาคือ
เออเหี่ยวหดขา
คือลุงบ่
ถือเพิ่นฝันน่ะเพิ่นว่าอั่นเขาเหี่ยวหดขา
อ๋อ จ้ะ
เขาเหี่ยวล่ะเหี่ยวเหี่ยวล่ะมันไปเหี่ยวใส่เพิ่นน่ะนะไปถือเพิ่นบัดนี้
เออ
เจ้าของก็เลยว่าคิดมักเลขตัวนี้ล่ะสิบ่แม่นบ่ว่าบ่แม่นบ่เลขตัว7
เออ
87นี่ล่ะเพราะว่า
เป็นหยังคือว่า87
ซื้อไว้แหมเขามาขายก็เลยซื้อไว้เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ก็เล่าแล้วเลยฝันเมื่อคืนนี่
ก่อนฝันบ่นี่ ซื้อก่อนฝันแม่นบ่
ซื้อไว้เมื่อวานนี่เออซื้อเมื่อวานนี่เมื่อคืนว่า <laughs> เมื่อคืนเมื่อวานนี่แหละ
จ้ะ
ก็ฝันน่ะนะฝัน
ซื้อแล้วแล้วก็ฝัน
มันมาแก้มื้อเช้านี่แก้มื้อเช้านี่นะฝันเออแล้วฝันว่า
จ้ะ จ้ะ เออ
เขาอั่นย่าอั่นมาเหี่ยวเหี่ยวบัดมันเหี่ยวถือคักถือแน่ถึงมันไปไสก็ยังถืออยู่พุ่น
เออ เนี่ย คันคำว่าถึงนี่เฮาสิได้แม่นบ่ป้า
ได้แน่นอนแหล้วเฮาบ่ฝันแต่ว่าแฟนเกี่ยว้กับแฟนเฮาได้แฟนเฮาฝันน่ะนะ
โอ
ก็ซ้ำมันนี่คือเก่าฝันยังไดคือกันเฮาฝันว่าเขาเฮา
ไปเฮื อนเฮานี่ล่ะเนาะ
เออแต่เฮือนเฮานี่แหละฝัน
ผัวเมียนี่ถือว่าบุคคลเดียวกันแม่นบ่คันฝันนี่
ว่าเออที่ว่า คือว่าเฮาบ่ฝันแต่ว่าเราฝันกับเขาเราเขาเคยถือจังซี่ เออเขาเคยถือจังซี่นะก็สิว่ากัน เพราะว่าเราเคย
เดี๋ยวเด้อป้ายับเข้าใกล้ๆแหน่โควิดเออบ่ย้านเขาบ่ได้ยินแหมเฮาอั่นผ้าปิดจมูกมันบ่ชัด
จ้า บ่ได้ยินหมด บ่ บ่
มันใกล้ถนนพร้อมครับ
มันใกล้ถนนเนาะมันเลยบ่ได้ยินแน่
เออแม่น
แล้วฝันว่าอั่นจักย่างเข้าไปหยังล่ะเขาย่างเข้าห้องน้ำบ่ไปห้องน้ำบ่
ความ จ้ะ
ฝันเพิ่นฝันว่าอั่นเขาอั่นมาเหี่ยวเหี่ยวแบบมาเหี่ยวถึงเพิ่นเพิ่นว่า
เขาเหี่ยวใส่บัดนี้บ้านเลขที่เฮาเท่าใดก็เว้าให้ฟังท่านผู้ชมฟังมาอีกก็ดู
77 77จ้ะ 77
77บ้านเลขที่77อายุเพิ่นเท่าใดหั่นผู้ฝัน
บ่แม่น50 55 54 55บ่55 55เต็มปีนี้ล่ะ
55
เออเลข55 55
โอ้55 อายุ55
เออ เหี่ยวถือเพิ่นสงสัยสิเป็นคือสิว่าก็มักเลขอันนี้ล่ะซื้อเอาโลดมักตัวนี้ล่ะมัก87กับ28นี่ล่ะมักอีหลี27กับ 28อืม
แต่ว่าป้ามัก 27
จ้ะโอ้ 28
โอ้อัน 28กับ
กับ87นี่ล่ะมักตัวนี้ล่ะมัก
28 กับ
28 กับ87
เออมักตัวนี้ล่ะมัก
87 เจ๊ตังก็เว้าผิดนำป้าค่ะท่านผู้ชม
ซื้อไว้ เว้ากันตัวลงหน้าลงหลังคนลงหน้าคนหลังแล้วนี่ก็คือมันสิ
<laughs> บ่
42บ่
ฮะ
42 24พร้อมบ่
4224
จ้ะพร้อมบ่
มักบ่ตึก
บ่ทันได้ซื้อดอกว่า42คือ
เอามา
คาดไว้
ได้มาใส่
อยากซื้อนี่ล่ะเพราะว่า มันคิดว่ามันอีนี่มันอั่นอุ้มเด็กน้อย
ฮะ
ครับ
อุ้มเด็กน้อยมันขี่พร้อมแหมขี่เด็กน้อยแม่ก็เลยตักน้ำก็เมื่อคืนนี่
ฝันบ่นี่
เพิ่นฝันอันนี้ความฝัน
เออฝัน
โอ้เอาเจ้าฝันเอา
ของป้า
เออ
บอกความฝันเจ้า
ฝันว่าอืม ฝันว่ามันอุ้มน้องน้องละขี่ใส่มันขี่ใส่เย็นขี่ใส่เลยได้ล่างไหม
อันนี้ลูกสาวเนาะ
หลานสาว
โอ้หลานสาวฝันว่าหลาน
เออฝันเจ้าของเออฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยฝันว่าหลานได้อุ้มเด็กน้อยแล้วขี่แม่ก็เลยอันตักน้ำเป็นลาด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 ล่างขี่ซอยเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ โอ้จ้าจ้าจ้า
ก็จังว่า
มันเขาตีจะได้บัดนี้ป้า
เป็น ว่าสิซื้อ4114พร้อมนี่แล้วคิดว่า4224 พร้อม
ผู้หญิงนี่คือสี่
จ้ะ4ก็คือ 4
คนสองสิบ่ ผู้หญิงสี่
2442
ผู้หญิงนี่ตีเป็นสี่
4นะ4114คือ2442บ่แต่ว่าคิดสิซื้ออยู่ดอกว่าหั้นซื้อคิดฝันเจ้าของฝันลองเบิ่งสติมันสิแม่นบ่
จ้ะ
คิดเบิ่งแต่ว่าก็ซื้อแล้วล่ะซื้อ28กับ87นี่ก็ซื้อไว้แล้วนี่
แต่ว่าป่าฟันแบบนี้มากที่โศกเนาะ
แต่ว่า ฮะโชคบ่ ฝันว่าได้ล้างขี้น่ะบ่
ครับ
เจ้าคิดว่าจะได้สันปกติเจ้าตีแม่นเนาะเจ้าก็ตีให้ฟังอยู่ตัว
อ้าวก็สิ เอ้าก็ตีเขาตีคันว่า14ก็24 14 24เท่านี้แหมเท่านี้เออในความฝันเท่านี้ล่ะถ้าคิดบ่มีเลยบ่มีในใจเอาเท่านี้ล่ะเอาคำที่นี่ล่ะ
เอาตัวนี้มันบ่ในความฝันนี่ ตัวอื่นบ่มีเลย พ่อบุญธรรมได้คิดว่าจังไหนตัวใด
ถ้าเพิ่นจะฝันเกี่ยวกับเด็กหน่อย
ตีความฝันมา
มันก็เป็น
ก็จะเป็น41แล้วเนาะป่าเนาะ
เออเนาะ41นั่นแหละคือว่าแหละเนาะ
ถ้าเด็กหน่อยนี่มันต้องสี่เด้เนาะ
เด็กหน่อย
เออเพิ่
เป็น
ป่าเนาะ
นอุ้มนี่เด้น้องหลานคนนี้ล่ะผู้นี้ล่ะอุ้มอุ้มแล้ว
สี่
จ้ะ
มันละขี่หาดแล้วแม่ก็ล่ะ
อันเดี๋ยวหลานผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ใดล่ะเป็นขาวๆเด็กน้อยนั่นล่ะเด็กน้อยบ่รู้แต่ว่าหากอุ้มมาขี่ใส่เต็ม
แต่ว่าบ่รู้แม่นบ่ เด็กน้อยเนี่ยเขาเป็นหนึ่งเด้เนาะ
<laughs> นั่นแหละแต่ว่า
แต่ว่าอันผู้ใหญ่ผู้หญิงนี่ผู้อุ้ม
ลองเบิ่ง41
เด็กหน่อยเป็นสี่
นี่ใหญ่แล้วเนาะก็เป็นสี่เนาะผู้
เออนี่ล่ะ 4 ตี
เด็กหน่อยเป็นสี่กับอันนั้นเด็ก
หญิงเนาะ
เออ
หน่อยคนเดียวก็เป็นหนึ่งใช่ไหม
เออถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะเนาะมันสิมาอีกบ่
เนาะป่าเนาะเขาตีจะตีความฝันแบบเนาะป่า
เออดอกมันก็แม่นคันตีก็ตีให้เขาได้ฟังนำแหน่เพื่อสิได้โชคลาภ
บ่ตีอยู่นี่คือจั่งคันตีเอาก็ คันบ่นี่41ก็2442นี่ล่ะเนาะ
งวดนี้ละ
งวดนี้ล่ะเอาโลด2442 1441นี่ล่ะ
แต่ว่าหักตีแล้ว
ตีแล้วนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเด็กน้อยได้เด็กน้อยได้ล้างขี้เนาะได้ล้างขี้ แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นผู้อุ้มอุ้มเด็กน้อยนั่น
จ้ะ จ้ะ
อุ้มเด็กน้อยแต่ว่าแม่น่ะเป็นผู้เป็นลากมันก็ล้างคือกันล้างขี้
ปกติป้าเคยฝันเห็นบ่แบบนี้ฝันเห็นแบบขี่นี่มันเป็นจั่งใด
เคยฝันเห็นเอออุ้มขี้ขี้ก็เป็นหนึ่งคือเก่าแหละขี้หนึ่งเด็กน้อยเด็กน้อยก็
แม่นบ่ อ๋อขี่นี่ป้าตีเป็นหนึ่งบ่
อืมทำ
เด็กน้อยก็ตีเป็นหนึ่งบ่ ผู้หญิงตีเป็นสี่สิบ่
หนึ่ง สี่จั่งซี้หนึ่งสี่สี่
โอ้ โอ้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 
อ๋อ
แต่ว่าโดยปกติเขาเจ้าก็ตีแบบผู้หญิงก็ตีเป็นสี่อยู่แล้วเนาะผู้ชายตีเป็นห้าแม่นบ่
อืม อืม
อ๋อถ้าขี่นี่ป้าตีเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งคือกันบ่หนึ่งกับศูนย์บ่
เคยถึงย้อนความฝันว่าเจ้าของอันแบบเกี่ยวกับขี่บ่ถามก่อน
เคยถือถือเคยถือถือหลายครั้งแล้ว
เอ้า
ถือหลายครั้งแล้ว
เป็นจั่งใดเอาเว้าให้ฟังดู
เคยถือหลายได้แต่เก่าฝันว่า
อืม
ขี่แต่ว่าหากบ่แม่น ขี่เจ้าของแหมแต่เปื้อนไปเบิดแหมแต่ว่าเจ้าของนั่น
จ้ะ
ขี่นะแม่นอยู่ได้เงินได้หลายอย่างนั้นเคยฝันขี่นะเออ
ฝันเห็น แต่บ่แม่นขี่เจ้าของ
ถ้าฝันว่าเกี่ยว
อันนี้บ่ได้บ่แม่นขี่เจ้าของ
ครับ
จ้ะ
อันนี้ขี่คนขี่เด็กน้อยก็เลยไปล้า
โอ้
งซอยมันถืออันนี้ญาติเพิ่
ในกรณีนี้เนี่ยคือกันแม่นบ่บ่แม่นขี่เจ้าของเนาะ
นศูนย์ คือกัน บ่แม่นขี่เจ้าของ
คันฝันแบบนี้สิมีโชคจังซี่บ่ป้า ป้าคิดว่า
บ่แม่น ก็สิบ่แม่นบ่มีจังไดล่ะเคยฝันว่าจังซี่มันก็มีโชคได้ฝัน
เนาะ
เออ
แต่ว่าก็มีคนเว้าได้บ่แม่นว่าแบบว่าบางคนก็ว่าคันฝันเห็นขี่นี่สิมีโชคเขาเจ้าว่า
มีโชค อืม อืม ขี่นะเออมีโชคได้ล้างพร้อมเลยนะเขาว่าอืมกับอัน
จ้ะ
กับหากกับหยังนี่เด้อกับอันนี้ออก
กับหากออกสิบ่
อืม อืม
โอ
กับ้หากกับหยังออก
ลุงบอกว่าถูกอยู่แม่นบ่
ถือเออถือ
โอ้อันนี้ป้าตีตัวใดเกาะ
887กับอัน กับ28
ป้าตีความฝันของลุง 87กับ28 บัดนี้ป้าฝันอีก
เออ เพราะว่าซื้อเลขไว้เออซื้อเลขไว้อย่างมันขึ้นมาแล้วมาฝันบัดนี้เออซื้อเลขไว้เดี๋ยวแม่ซื้อเลข87นี่
บ่
เออ87แล้วมาฝันบัดฝันว่าเขามาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมาเหี่ยวถือแล้วด่าเขาเพิ่นว่า
จ้ะ โอ้
อ้ายมึงก็มาเหี่ยวบ่อึดบ่อึดมาเหี่ยวมาเหี่ยวมาเหี่ยวใส่กูเนาะเพิ่นว่าแหม
ซื้อแล้วจังมาฝันว่าถูก
เออมาฝันกลางคืนเออถือ
เหี่ยวถูกนี่ละ
ป้าก็เลยถามว่าถึงถือเจ้าบ่ถือเพิ่นว่า
ก็เลยคิดว่าตัวนี้เนาะ
โอ้ยก็คิดว่าตัวนี้แล้วมันสิถือเนาะ
บ่แม่นป้าฝันเองเนาะนี่เนาะ
บ่
วันนี้ความฝัน
ใช้เฮือนฝัน
ครับ
มื้อแลงนี่ล่ะมาฝันเจ้าของมาฝัน
ที่สองจังเป็นของป้า
แก้ความฝันของแฟนเพิ่นเขาว่าเหี่ยวหดก็เลยถามว่า
จ้ะ
ถือบ่ถือเพิ่นว่าถือ
แสดงว่าสิมีโชคเนาะป้าเนาะ
ก็ถือทนตัว เออมีโชคบ่ฉันไทเฮือนฝันคือได้คือกันฝันจังไดกันว่าฝันเกี่ยวกับได้นี่คือซื้อเลขเขาแล้วนะ
ฮะ โอ้หนูเข้าใจแล้วป้าหมายความว่าถ้าเกิดว่าลุงหรือป้าฝัน
อืมเออ เออคั
มันสิเกี่ยวกันอยู่แล้ว
นบ่ลุงกะ กับป้าฝันคันมีแต่แนวได้จังซี่คือได้แล้วนะ
คือผู้ใดผู้หนึ่งฝันก็คือว่า
เออผู้ใดผู้หนึ่งได้ถ้าเราบ่ฝันก็เฮาฝัน แต่ว่าป้าฝันนั่นน่ะแบบนั้นล่ะ
จ้ะ จ้ะ สรุปแล้วป้าหรือลุงฝันกับตีความหมาย
มันคน ตัวคนเดียวกันเออตี
ได้คือกัน
ได้คือกัน
ถือว่าบุคคลเดียวกันในวางสันเนาะ
เออเออแต่เราฝันได้ก็คือได้คือถือเลขหลาย
เอาวันนี้
อืม
ความฝันของป้าตี41
อืม
42บ่
สี่เออ41 42
อันนี้ป้าฝันเองเนาะ
เออนี่ฝันเองมันสิเข้าบ่เท่านั้นล่ะมันสิเข้าบ่41 42มันมัก14กับ14มัก24กับ24นำหาเขาเจ้ามัก24
41 42ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข เคยบูชาตะกรุดนำเพิ่นว่า
อืม โอ
ฝัน้ว่าพญานาคมาหาเจ้าว่า
เลยลืมเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ลืม
ครับ
หั่นแหม
ความฝันอีกแล้วฟังสิเว้าให้ฟัง
แม่เอาเว้า
เอาลืมความฝันฟังนี่
เออ
เออ
เว้าให้ฟังอีกเนี่ยอยากฟังอยู่
เอา เออเดี๋ยว
ข้าเจ้าอยากฟังอันที่ว่าเจ้าฝันเห็นพญานอกพญานาคจังซี่น่ะ
เออ เออ สิเว้าให้ฟังเอาอีหลีบาดที่ มื้อคืนต่อมื้อวันศีลนั่นล่ะ
เอาเว้า
อ่ะเอาออกเราอยากอายคน
เป็นหยังตั้งได้อยู่
อายขายของ เดี๋ยว
เออ
หัน40ไปทางคุณเอาว่าจังไดอยู่
ฝันว่าศูนย์
ครับเจ๊
มาแต่ไหนนี่เอาบอกตัว
มานี่แหละเพิ่งเลิกงาน
เดี๋ยวจะไป
ฝันอยู่บ่
ไม่ฟันเนี่ย
ฮะ
ปูหาบเงิน
แน
ใหม่ๆ
ย่าหาบทองอยู่โอ้ย
่
เอาไป
ย่าหาบเงินปูหาบทอง
อืม
แล้วเราครึ่งหนึ่ง
ขายของกันดีดี
เดี๋ยวเอามาเป็นเนี่ย
มารบกวนเพิ่นท่านผู้ชมร้าน
เด็กน้อยเด็กน้อยเนาะมันเป็นขี่
วันนี้ฝัน
มันสิบ่เป็นศูนย์อยู่บ่มันจังได
ฮะบ่รู้หนูตีบ่ออกอัน
อัน มือฝันวันศีลน่ะเนาะฝันจังซี่ฝันว่าศูนย์ให้ลูก
ว่า
ศูนย์ให้อันบอกวันนี่ล่ะลูกชายนี่ล่ะเออมื้อวันศีลฝันแล้วเอาจอกนี่ล่ะ
วันศีลบ่
ไปเคาะไปตีน้ำเคาะหัวมันจังซี่ ศูนย์ค่ะ
ก็ให้ลูก
เคาะหัวลูก
โอ้
เคาะหัวลูก ก็สิซี่เอาจอกอันนี้แหละจอกอันนี้ฟาด
แก้ว จอก เอิ้นจอกบ่
หัวตีจอกหัวมันจังซี่
แล้วบัดนี้ตีจะได้บัดนี้
มาบ่หัวก็หักหัวศูนย์บ่
หัว บ่รู้หนูว่าตีหัวหนูบ่ถูก
เฮาก็สี่บ่มัน 40บ่
ฮะ ผู้ชายเนาะลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
แน่มันก็
ท่านฮะ
สิเป็นสีคืออันนั้นอีกแล้วเนาะ
40บ่คือจังไดเอาจอกนี่แหละฟาดหัวมันฟาด
จอกเขาตีจังไดล่ะบัดนี้หนูบ่รู้อะ
จอก
แก้ว
บ่เกี่ยวดอกจอกเอาบ่เอาคนศูนย์ดีกว่า
มันเป็นแก้วเลยนี่
คงเป็น 50
โอ้ความ
เอาคนศูนย์เอา
บ่ป่า
ศูนย์อ๋อ
ความศูนย์ดีกว่าเนาะเอาไม่ยิ่งนี่ศูนย์ซะก่อนเนาะ
น่าจะเป็น 50
ถ้าแม่นป้าตี
แต่ตีก็สิตี40บ่
โอ้เพราะว่าเจ้าศูนย์อ่ะมันก็เข้ากันกับเจ้าไปฝันอันเด็กหน่อย
ศูนย์ เด็กน้อยเนาะคือที่อัน40นี่บ่ล่างขี่มันก็สิบ่ศูนย์บ่ขี่มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
บ่แม่น อัน บ่แม่น 50บ่ป้า
โอ้ย40นี่แหละ
เอ้าย่าน50 อยู่หนูว่า40
มัก 40
50เด้อ
เออ
เคาะหัวบ่อาจจะเป็น 50 บ่
เอานี่แหละจอกเอาจอกนี่ใส่หัวลูกชายนี่แหละฟาด
ป้าตีตัวใดเอาความฝันป้าคิดว่า
เอาป้าตีสี่ เอาป้าตี40ลองดูเอา 40 ลอง40งวดนี่ล่ะ
ป้าตี40บ่เอาหนูตี50เด้อ
เออเอางวดนี่ล่ะ
หนูตี
อ๋อนี่40 เอาแล้วเนี่ยแล้ว 40 เออ40เพราะว่าศูนย์ค่ะ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เคาะน้ำหัวเนี่ยเคาะหัวมันน่ะแม่
เออ
เคาะหัว
จ้าจ้า
ศูนย์เคาะเอาตัว
เนาะ
ให้ลูกชาย
หัวเลยให้ลูกชาย
อายุเท่าไหร่ลูกชาย
หั นเปรียบเทียบนั่น หันเอาเป็นว่า
ลูกชายอายุเท่าไหร่
หน่อยบ่แม่น34หรอบ่
34
34เลยศูนย์
โอ้
บ่เกี่ยวดอกกับเอาฟาดเจ้าของศูนย์นี่ล่ะเอาความฝันเจ้าของเลย
โอ้สรุปแล้วคือความฝันของลูกชายนี่ศูนย์
เอาความฝันของป้า เจ้าของละศูนย์ให้ลูกชายศูนย์นี่ล่ะศูนย์ให้ลูกชายนี่
ก็เลยว่าศูนย์มา ลูกชายนี่ป้าตีเป็นซีแม่นบ่
เจ้าของนี่ละเป็น40พร้อม
โอ้คือเจ้าของผู้หญิง
ศูนย์ เออตีเป็นสี่เจ้าของเอาคักๆแล้วตี40ซะศูนย์คักพร้อม
ผู้หญิงคือเป็นซีก็เลยศูนย์ ก็เลย 40
ศูนย์ละตีหัวลูกเอา40โลด
แสดงว่า
สรุปแล้ว 40ไปเลย
แน่ ซ้ำกันกับป้าอันฝันของหลานเมื่อกี้นี่เด้สนะ
เออคือกันแบบว่ามัน สิแบบเดียวบ่
40 41 42
กับล่างขี่นั่นล่ะขี่มันสิเป็นศูนย์บ่
จ้ะ จ้ะ
ถ้ามาขึ้น41บ่ไปจังซี่แหม
เอา
เนาะ
สรุปว่า40 41 42ป้าเว้าเมื่อกี้นี่
เอาจังซี่ล่ะเอาสรุปไปจังซี่ล่ะเลยเนาะเริ่ม
เนาะแล้วก็อีกคู่นึงอีหยังเกาะ
เดี๋ยวเอาแก้วเคาะหัวลูกชายหัวก็หาเด้อาจ
นี่ล่ะเอาแก้วนี่ล่ะ
บ่แม่นความฝันลุงหั่นนะป้าตีตัวใดเกาะ
จะ 50ก็ได้เด้
ป้าซื้อเลขไว้แล้วตัวนั้นแต่ว่าป้าคิดนั่นสิซื้อ40นำนั่นล่ะมันน่ะบ่ทันได้ซื้อ40สิซื้อเลขอะ
ซื้อไว้แล้ว เออ ค่ะ
เหี่ยวถีบเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อ87กับ28ไว้แล้วนั่นล่ะก็เลยอันนี้
87กับ 28
28 ซื้อไว้แล้วก็ยังอัน
สรุปแล้ว87 87 28
8เออบ่ได้ซื้อ
40 41 42จะเบาหัน
สองเออซื้อตัวนี้แหละเพราะว่าศูนย์ในลูกซ้ายลืมฟันอันนี้ก็ฟาดหัวมัน
แต่ว่างวดนี้หลายตัวอยู่ได้งวดนี้แต่ว่ากันเนาะแนวทางเนาะป้าเนาะ
โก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  แต่ว่ากับแล้วแต่สิกลับว่ากลับก็แล้วแต่เนาะ
เออ
แล้ว
ครับ
แนวทางเนาะป้า
แต่ว่าแนว
แม่น
เนาะจ้ะ
นะเออ
อยู่ครับแม่นอยู่
เออแค่แนวทางเลยเป็นแนวทางซื่อๆ
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้ก็เล่าความ
เพราะว่าฝันหลายอยู่เนาะหลายก็หลายฝัน
เล่าฝันแล้วก็ตีไปเนาะ
ตีไปตามความคิดมักจังไดก็เอาตามที่เฮามัก
40 41 42แล้วก็
42 เออ 28
28
87 เออ
แล้วก็ 87
เออ นี่ละตัวป้าซื้อนี่
28 87
อืม
28
40 41 42
เออทำนี่ละกลับเอานี่ละกลับ
ครับ
หาคู่ หาคู่
ป้าไอ้ป้ามีหนังบ่
อ่ะขอบคุณหลายๆนะคะคุณป้าขอให้ค้าขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆขอให้ถูก
น้ำเบิดแล้วบ่จ้าจ้าจ้า จ้า
ขอให้ป้าโชคดีอีกเด้องวดนี้งวดที่แล้วก็โชคดีละ
ขอให้มีโชคลาภเด้ อ
โชคดีแล้วซื้อ 40 น่ะล่ะสิซื้อ
งวดนี้ไงโชคดีอีกนะครับเด้อ
ผู้เพิ่นบูชาปูกัญ
ครับ
40 อืมสิซื้อ 40
ญาไปกับเพิ่นก็สิมีโชคคือเก่าล่ะท่านผู้ชมค้าขายร่ำรวย
ป้า ยังอยู่บ่หนัง
เบิดแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นความฝันของ คุณป้านะครับคุณป้าตุ๋ยนะครับ